เคยมีปุ่ม check in อยู่แล้ว แต่อยู่ปุ่ม check in อันนี้หายไป เราจะมีวิธีการติดต่อกับ Facebook เพื่อแจ้งปัญหานี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาค่ะว่า เคยมีจุด check in อยู่แล้ว แต่อยู่ๆจุด check in ของท่านหายไป น่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็เราจะมีวิธีในการติดต่อกับทาง Facebook ได้อย่างไรนะคะ จากที่แอดมินได้ลองไปหาข้อมูลให้นะคะ จริงๆ สาเหตุที่จุด check in หายเกิดได้หลายสาเหตุค่ะ ตัวอย่างเช่น อาจจะเกิดจากที่ระบบของ Facebook นะคะ มีการปรับปรุงระบบค่ะ หรืออาจจะเกิดจากที่ทางเพจนะคะทำผิดกฎของ Facebook หรืออาจจะเกิดจากที่จุด check in ของเราถูกร้องเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดจุด check in ของเราหาย เราจะมีวิธีการติดต่อกับ Facebook อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรา หรือว่าไปที่เพจของเรานะคะ เราไปที่มุมบนขวามือค่ะ ที่เป็นเครื่องหมาย ลูกศรสามเหลี่ยมชี้ลงนี้นะคะ แล้วไปที่คำว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกคำว่ารายงานปัญหานะคะ แล้วเลือกคำว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกพื้นที่ว่าเป็นเพจนะคะ กรอกรายละเอียดที่เราเจอปัญหา หรือว่าปัญหาที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะกรอกเข้าไปได้เลยนะคะ สามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ หากมีรูปภาพหรือว่าหากมีวิดีโอเราสามารถแนบตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าแนบรูปภาพกับวิดีโอเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องตรงปุ่มคำว่าส่งได้เลยค่ะ หลังจากที่กดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอระบบของทาง Facebook พิจารณาแล้วก็ตอบกลับมาให้อีกครั้งค่ะ ซึ่งแต่ละเพจหรือว่าแต่ละท่านนะอาจจะมีระยะเวลาไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับ Facebook พิจารณาให้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 คำถามที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการปักหมุดบน Facebook ค่ะ หากใครมีคำถามหรือว่าอยากให้แอดมินนะคะทำคลิปวิดีโอแนะนำอะไรอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิปวิดีโอหน้าแอดมินจะมีคลิปวิดีโออะไรมาฝากรอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ